โอ้โห รหัสนี้แม่งเก่า ไอ้นี่ยังไม่ได้อัพเลยเนี่ย โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้เรากลับมาอีกแล้วครับ แต่ว่าพอดีอันนี้รหัสเก่าครับ แบบเก่าแบบโคตรโคตรโคตรเก่าเลย มาครับ แล้วผมอยากเปิดอีก ผมก็เลย <laughs> เติมเข้ารหัสเก่า มาเปิดแพ็คกันครับ แต่วันนี้ไม่ให้มันสั้นครับ เราเปิดแพ็คที่ครั้งที่แล้วผมเปิดได้ดีครับ เขาเรียกว่าแพ็ควันหยุดพิเศษมา top สามสิบครับ อ๋อ top สิบ ถือว่าดีเลยครับ top ร้อย มา ลุยครับ เปิดที่ top สามสิบ เอ้ย ทีมเต็มอีก โอ้โห แม่งเก่าเหลือเกิน ทีมเต็มมันไม่เกี่ยวกับเก่า ผมเปิดทิ้งกัน ตัวอะไรก็ได้ เร็วๆเลย แลกเปลี่ยนนักเตะทิ้ง มา ถึงคราวเปิดแล้วครับ โอ้โห แป๊บหนึ่ง การ์ดบั๊กอยู่ เดี๋ยวผมต้องบด แพ็คคัลเลอร์เตะ เออ มา เปิดที่ top สิบก่อนเลยครับ ไปที่ทีมบ้าเลยวะ ไม่สามารถซื้อตัว อ๋อ โอเคครับ ผมเข้าใจละ นักเตะผมไอ้นี่ <laughs> ตอนนั้นผมมีตั๋วนักเตะทำให้นักเตะมันสามารถเก็บได้เยอะขึ้นนะ แล้ว ตอนนี้มันหมดไป นักเตะก็เลยเกินร้อย ทั้งที่ว่ามันเก็บได้แค่ร้อยตัว <laughs> ช่างมันนะ ไป เปิดได้ ก็จะเปิดได้นะครับ ต้องของดีแล้วแหละ <laughs> ไม่เกี่ยวหรอก แต่อยากให้ได้ดีเฉยๆ top ร้อยก่อนเลยครับ ถ้างั้น ใบแรกไป ชวายไทเกอร์ ได้ ได้ข่าวย้ายไปเล่นทีมชุดเล็ก <laughs> มาเปิด top สามสิบ ปีสองพันสิบนะครับ ดับเบิลยู ซี บวกสาม ใบแรก มุลเลอร์ว่ะ <laughs> มุลเลอร์ว่ะ โอ้โห ใช้ได้เลย ของฟรีจะคุ้มอยู่แล้ว ไปใบที่สอง โอ้ เมอร์เตอร์แซกเกอร์ อันที่แล้วก็ได้ป่าวะ <laughs> อันที่แล้วก็ได้นะครับ มา top สามสิบ ไป ป้าม เทอร์รี่ ช่างมันนะ ไป top สิบ top สิบ มา ฮึบ ฮิกุอิน เธอ โอ้โห ชวายไทเกอร์ ได้ไปเล่นชุดสำรอง <laughs> ไม่น่าพูดซ้ำนะครับ แหม ไม่รู้มูรินโญ่คิดอะไร เอาไปเล่นชุดสำรอง ช่างมันเถอะครับ มา ต่อเลย เฮ้ย อู้ ซาบี้ลองโซ่ใช้ได้อยู่นะ <laughs> ก็ถือว่าใช้ได้ มันคุ้มอยู่แล้วแหละ ของฟรี ไปถัดไป ลุย โอ้ ด็อกบาร์บวกสาม คุ้มอยู่แล้ว ของฟรีนะครับ ทำไมมันได้เยอะกว่ารหัสนั้นดีวะ <laughs> โอ้โห ไปดูเลยครับว่าได้อะไรกันบ้าง ได้รวมๆเท่าไหร่ ไปดูกันครับ อ่า วิธีเช็คก็ไม่ยากนะครับ เราเอาเข้าทีม เพราะทีมผมไม่มีอะไรอยู่แล้วตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวกดทิ้งก่อน ได้แน่ๆสองเกือบ สองร้อย เอ็ม นะครับ แต่ไม่รู้ว่าถึงหรือเปล่า น่าจะเกือบเกือบโอเคครับ ประมาณนี้ครับ ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบเจ็ด เอ็ม นะครับ เท่าที่ผมได้มานะครับ <laughs> ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ คลิปนี้จบไปก่อนนะครับ สำหรับใครที่ชอบฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ไปด้วยนะครับ แล้วเจอใหม่คลิปหน้าครับ บายครับ ถือว่าเป็นของต่อต่อยอดนะครับ ผมกะว่าเปิดเล่นๆนะ แบบไม่อัดนะ แต่พอดีมันได้ดีครับ ก็เลยอัดซะหน่อย ไม่เสียหาย ซาบี้ลองโซ่ครับ ไปครับไป โอ้ย